เปิดกระเป๋ารอ คนละครึ่ง ฉบับนายกอนุทิน ใครได้มาก ใครได้น้อย สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง มายเซท Spark ช่องนี้มีแต่พลังบวก เราจะนำสาระเพื่อการให้ความรู้ และในวันนี้เราจะมาเพิ่มเติมความรู้ให้กับท่าน ในเรื่องที่น่าศึกษาอีกในเรื่องนั้น ก็คือ บทความเรื่อง เปิดกระเป๋ารอ คนละครึ่ง ฉบับนายกอนุทิน ใครได้มาก ใครได้น้อย โครงการคนละครึ่งไม่ใช่แค่ชื่อโครงการที่คนไทยคุ้นหู แต่เป็นมาตรการทางเศรษฐกิจที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูงในการช่วยพยุงกำลังซื้อของประชาชน และกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนในของเงินในระบบเศรษฐกิจได้อย่างเป็นรูปธรรม ตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรก โครงการนี้ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากทั้งผู้บริโภค และผู้ประกอบการรายย่อยทำให้กลายเป็นหนึ่งในนโยบายเรือธงที่รัฐบาลในทุกยุคทุกสมัยต้องนำมาพิจารณา ในสมัยรัฐบาลนายกอนุทิน ชาญวีรกูล โครงการคนละครึ่งถูกนำมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้ง แต่คราวนี้มาพร้อมกับการปรับปรุงเงื่อนไขที่น่าสนใจยิ่งกว่าเดิม โดยเฉพาะการแบ่งกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์อย่างชัดเจน และเพิ่มสิทธิประโยชน์พิเศษให้กับกลุ่มผู้เสียภาษี ซึ่งเป็นการพลิกโฉมจากเวอร์ชั่นก่อนหน้าอย่างสิ้นเชิง บทความนี้จะเจาะลึกทุกแง่มุมของคนละครึ่งฉบับนายกอนุทิน เพื่อให้คุณผู้อ่านได้เตรียมตัวและทำความเข้าใจถึงความแตกต่างที่สำคัญ และจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้สำหรับนโยบายคนละครึ่งนี้ เรามีภาพรวมสรุปกันได้ดังนี้ว่าทำไมโครงการนี้จึงต้องกลับมาอีกครั้ง การกลับมาของโครงการคนละครึ่งไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เกิดจากเหตุผลทางเศรษฐกิจหลายประการ อันดับแรก เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน โครงการนี้ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ประชาชนมีเงินเหลือไปใช้จ่ายในส่วนอื่นๆได้มากขึ้น อันดับที่สอง เพื่อสร้างเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ จากข้อมูลในอดีต โครงการคนละครึ่ง สามารถสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้มหาศาล และยังช่วยให้ร้านค้ารายย่อย มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และต่อไปนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆ เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจและเตรียมตัวกับโครงการนี้ โดยเราแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ใครคือผู้ได้รับสิทธิ์ในเวอร์ชันใหม่ นี่คือประเด็นสำคัญที่แตกต่างจากโครงการในอดีตอย่างสิ้นเชิง เพราะรัฐบาลได้แบ่งกลุ่มผู้รับสิทธิ์ออกเป็นสองกลุ่มหลัก เพื่อความยุติธรรมและตรงจุดมากยิ่งขึ้น กลุ่มที่หนึ่ง ผู้เสียภาษีเงินได้ กลุ่มนี้ถือเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ซูเปอร์ วี ไอ พี จากรัฐบาลชุดใหม่ โดยจะได้รับสิทธิที่น่าสนใจที่สุด คือ รัฐบาลจะช่วยจ่ายให้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ประชาชนจ่ายเองเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นการให้สิทธิประโยชน์ที่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และเป็นเสมือนการคืนกำไรให้กับประชาชน ผู้มีหน้าที่เสียภาษีให้กับรัฐอย่างสม่ำเสมอ กลุ่มที่ สอง คือประชาชนทั่วไปสำหรับผู้ที่ไม่เข้าข่ายผู้เสียภาษีเงินได้ ก็ยังคงได้รับสิทธิ์ในรูปแบบเดิมที่คุ้นเคย คือรัฐบาลจะช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และประชาชนจ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกับโครงการในเฟสก่อนหน้า นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท เพื่อใช้จ่ายในโครงการนี้ ซึ่งจะช่วยเสริมกำลังซื้อให้กับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยได้ตรงจุด ข้อ สอง โครงการคนละครึ่งเวอร์ชันนี้คืออะไร โครงการคนละครึ่งเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ใช้กลไกการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาลและประชาชน หรือ Co-payment เพื่อส่งเสริมการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยมีหัวใจหลักคือการสร้างแรงจูงใจ ให้ประชาชนออกมาใช้จ่ายมากขึ้น และเพิ่มสภาพคล่องให้กับร้านค้า และผู้ประกอบการรายย่อย ตั้งแต่ร้านอาหาร ร้านขายของชำ ไปจนถึงผู้ค้าในตลาดสด ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยเฉพาะในภาวะที่ต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ สาม ก็คือ โครงการจะเริ่มเมื่อไหร่ แม้ว่าในขณะนี้จะยังไม่มีการประกาศวันที่และเวลาที่แน่นอนอย่างเป็นทางการก็ตาม แต่มีแนวโน้มสูงมากว่า โครงการคนละครึ่งฉบับใหม่นี้ จะเริ่มต้นขึ้นภายในเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นี้อย่างแน่นอน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ที่ต้องการให้โครงการนี้เป็นของขวัญส่งท้ายปี เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญ เช่นวันหยุดยาวและเทศกาลปีใหม่ การที่โครงการเริ่มต้นในช่วงปลายปีนั้น มีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญคือ เพื่อเป็นการอัดฉีดกำลังซื้อเข้าสู่ระบบอย่างรวดเร็วและตรงจุด ทำให้เงินสามารถหมุนเวียนไปสู่ผู้ประกอบการรายย่อยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะช่วยสร้างความคึกคักให้กับเศรษฐกิจในช่วงปลายปี ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ดังนั้นสิ่งที่ประชาชนควรทำก็คือ เตรียมความพร้อมในเรื่องของข้อมูลส่วนตัว และแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อสำหรับการลงทะเบียน เมื่อมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ข้อที่ สี่ คือ การใช้จ่ายเงินจากโครงการคนละครึ่ง สามารถใช้ที่ไหนได้บ้าง และต้องทำอย่างไร การใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งฉบับใหม่นี้ ยังคงความสะดวกสบายและครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้ทั่วถึงและง่ายดาย หัวใจหลักของการใช้จ่ายยังคงอยู่ที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งเปรียบเสมือนกระเป๋าเงินดิจิทัลส่วนตัวของคุณ ที่ใช้สำหรับการลงทะเบียน ยืนยันตัวตน และที่สำคัญที่สุด คือใช้ในการสแกนจ่ายเงินค่าสินค้าและบริการ คุณสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศ ซึ่งมีอยู่หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารและเครื่องดื่ม ตั้งแต่ร้านอาหารตามสั่ง ร้านกาแฟ ไปจนถึงร้านอาหารชื่อดัง ร้านค้าทั่วไป เช่น ร้านโชห่วย ร้านขายของชำ ร้านขายยา และร้านค้าปลีกอื่น ๆ ในชุมชน ร้านค้าในตลาดสด ช่วยให้ผู้ค้าในตลาดมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย ร้านบริการไม่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวย หรือร้านตัดผมบางแห่ง การสังเกตว่าร้านใดเข้าร่วมโครงการนั้น ง่ายมาก เพียงแค่มองหาป้ายสัญลักษณ์คนละครึ่ง ที่แสดงอยู่หน้าร้านค้า หรือหากไม่แน่ใจ คุณสามารถตรวจสอบรายชื่อร้านค้าที่ร่วมรายการ และพิกัดได้จากเมนู ค้นหาร้านค้าในแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยจากนั้น ซึ่งจะช่วยให้คุณวางแผนการใช้จ่ายได้สะดวกและมั่นใจ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย ก็สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่ง เพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย และกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นได้ค่ะ บทสรุปและคำแนะนำของบทความโครงการคนละครึ่งนี้ก็คือ โครงการคนละครึ่งฉบับนายกอนุทิน ไม่ได้เป็นเพียงการนำมาตรการเก่ามาใช้ใหม่ แต่เป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ เพื่อตอบโจทย์เศรษฐกิจในปัจจุบันอย่างแท้จริง การแบ่งสิทธิ์ตามกลุ่มผู้เสียภาษี และประชาชนทั่วไป ถือเป็นการสร้างมิติใหม่ให้กับโครงการนี้ และยังเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาล ให้ความสำคัญกับการคืนกำไรให้กับประชาชนผู้มีหน้าที่ทางภาษี อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จของโครงการไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับการมีส่วนร่วมของประชาชนด้วย ดังนั้น หากคุณเป็นหนึ่งคนที่ต้องการใช้สิทธินี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือ การเตรียมความพร้อมและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด จากช่องทางที่เป็นทางการของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หลักของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอให้ทุกคนเตรียมกระเป๋าเงินดิจิตอลของคุณให้พร้อม และไม่พลาดทุกข่าวสาร เพื่อที่คุณจะได้เป็นหนึ่งในผู้รับสิทธิ์คนละครึ่งฉบับใหม่นี้อย่างแน่นอน และเราหวังว่า Mindset Spark ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยจุดประกายความรู้ความเข้าใจให้กับคุณไม่มากก็น้อย ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ และอยากรับชมเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Mindset Spark พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ ที่เราตั้งใจนำมามอบให้คุณ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
โลกให้เราเป็นแค่เพื่อนกัน คำว่ารักเป็นสิ่ง